สวัสดีตอนเช้าครับมื้อนี้ตอนนี้เวลาหกโมงสามสิบเจ็ดนาทีนะครับเช้าของวันศุกร์ที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะฮะเดือนเดือนสิงหาเดือนวันแม่เนาะครับเนาะเดือนวันแม่ ตอนนี้อยู่วัดกำพร้าเนาะครับอยู่วัดกำพร้าเอาแท่งมาบรรจุสินค้าอยู่โรงงานนี่แหละที่มาสองมากันสองคันอืมคันหนึ่งไปแล้วอ่ามาหลายรอบแล้วอะเห็นเห็นไอ้ไอ้รูปปั้นของ <coughs> กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับใหญ่ๆนี่องค์ใหญ่ๆ <coughs> ก็เลยอยากจอดมาถ่ายบันทึกไว้ถ้าเบิ่งนะครับยามเกษียณเอาแล่นเข้ามานี่ก็ก็ฮู้อยู่เนาะสมุทรสาครกับพม่าก็หลายครับในซอยนี่ก็พม่าหลายครับคนพม่าก็หลายวัดกำพร้านะครับเนาะก็สิติดติดแม่น้ำเจ้าเอ้ยติดแม่น้ำบ่แม่นแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นแม่น้ำท่าจีนเป็นแม่น้ำท่าจีนเป็นแม่น้ำท่าจีนนะฮะเนาะอันนั้นก็สิเป็นโรงเรียนโรงเรียนวัดอิหยังนี่ล่ะโรงเรียนวัดกำพร้านี่แหละและอันนี้ก็สิเป็นวัดกำพร้านะครับอันนี้ก็เป็นอ่าพระบรมรูปเนาะสมเด็จกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์องค์ใหญ่นะครับตั้งตระหง่านหันหน้าไปทางแม่น้ำสาธุโอ้งามงามครับงามอืมอันนี้ก็สิเป็นโอ้พญานาคโอ้พญานาคงามครับพญานาคงามเด้พญานาคถือว่างามเลยอืมวิวดีวิวดีโอ้แม่น้ำกว้างครับแม่น้ำถือว่ากว้างแรงช่วงนี้อืมโอ้พญานาคโอ้เฮ็ดได้งามอีหลีแหมเออเสียดายครับย้อนแสงนะครับตะเว็นกำลังขึ้นอืมโอ้แม่พญานาคงามแหมอืมๆๆๆโอ้ อืม สาธุ ขอพระบารมีของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ปกปักรักษาประเทศชาติประเทศไทยนี่เด้อ ให้ชนะศัตรู ไอ้ผ่านก็อย่ามาแผ่ว โอ้งามครับงามงามพญานาคถือว่างามเลยล่ะ เอ้ยเพิ่นก็ติดเป็นกระเบื้อง ติดกระเบื้องนะครับเป็นเกล็ดโอ้งามงามงาม ถือว่างามครับ พญานาคจักหัวล่ะนี่หลายหัวอยู่นี่ อันนี้ก็เป็นธง เฮ็ดคล้ายๆว่าเป็นธงอยู่บนเรือรบนะ ลักษณะนี้ พู้นก็เรือใหญ่ครับ เป็นเรือบรรทุกสินค้า ครับแม่น้ำ <sighs> เข้าท่าครับเข้าท่า เอ้ยย่างกระดิกหางมาหา บ่มีหยังให้กินเลยไอ้แดงเอ้ย เออวิวดีนะป๋านะ บรรยากาศดีมากเลยอ่ะ เออเข้าท่าครับ โอเคครับเก็บวิวธรรมชาติแค่นี้แหละครับ ไปแล้วเข้าโรงงานแล้ว แอ้หมามันย่างถึงราวกั้น ได้แบบฝีมือแรง <laughs> ช่ำชอง โอเคครับ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองครับทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะครับเนาะ แผนผังวัดกำพร้าหนึ่งอุโบสถสองศาลารวมใจศาลาเทพประสิทธิ์เมรุโรงครัวสุขา โอเคครับโอเค วัดกำพร้านี่ก็นักเรียน ถือว่าเป็นโรงเรียนนานาชาติเลยเดะนี่ มีทั้งไทย มีทั้งมอญ มีทั้งพม่าเดะ เรียน พู้น โรงเรียนอยู่พู้น โอเคครับผม บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีครับ